สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม w ู w E2K 22ดีแมทฟฝั่งผู้หญิงบ้างครับเนโอมีปะทะอีโอชีไยมาก่อนเลยครับ Field the go go time เวลาเวลาแห่งแสงสี แม่ยังก็ผีเสื้อลาตีมาเนโอมีสไลด์มาเลยต้องบอกก่อนว่าสองคนนี้จะได้เจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่อยู่ค่ายเดียวกันแล้วนี่ เนโอมีก <Naomi S 2> like ็อยู in ่สมักดาวอีโอชิไลหรืออีโยสกายก็อยู่สมักดาวอาจได้เจอกันในศึกสมักดาวแหละแต่ว่าถ้าเจอกันในเรส์เมเนียแอดว่ายากอยู่มันต้องมีเนื้อเรื่องกันงั้นคลิปนี้จัดไปก่อนครับจัดก่อนค่าย WWE จัดซะเลยเออ เผื่อแอดมาก่อนการและคู่ตอ่อสู้ครับแม่สาวญี่ปุ่นอิโอชิไลหรืออิโยสากาย เรียกตามในเกมไปก่อนเนานะอดีตแชมป์หญิง NXT นะีนะปัจจุบันก็เป็นแชมป์โลกหญิง WWE บินอย่างชาญฉลาดนะสโลแกนนาะง คนดูตะโกนอีโ e อ e อีู้ชัดเจนนะโอ้ลุยเลยเตะก่อนเปิดก่อนเนวมีจับยกเอาเตะก้านคอเอามาถึงขึ้นเชือกเส้นสามเลยโ้ยกระโดดทิ้งศอกเออจะว่าไปคู่นีนิสายผิวเจอกันแล้วเนี่ย น่าจะหนุกเอาอันนี้แปลกแล้วชมไม่ได้เลยเอาไหมมากู้เข่าคู่จับขึ้นมาฮะอีโอเตตบต่อยเตแล้วก็ก้านคอขับลวงหลบได้นี่ผิวเป็นไงจับคว่ำ อาครับอุย้ยขึ้นเชือกเส้นสามบ้างครับกระโดดไฟอิ่งเอลโบนี่บินทั้งแมตช์ไหมเนี่ยกระทึกข้อศอกเอาเข่าคู่ไปอีกตอบสวนจับแล้วก็กระโดดแน่หลบได้ครับเนโอมิเออสายพิ้วเจอกันออกขวางลำตัวเลยตัวหนึ่งได้แค่หนึ่ง อุ้ยเอาเว้ยแมตช์นี้อีโอจับพอเอาดินครับเนลมิรีเวิร์ส DDT เสยแตอนแรกแอดอ่าน IO นะเนี่ยเขาชื่ออ e. ี EO ะสาวญี่ปุ่นแต่ถ้า IO นี่อะไรนะไอในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ ไอโอเอาจับได้ครับเรียกชั้นว่าอีโอนี่แน่อย่ามาเรียกไอโอแหม่เสียชื่อหมดดรอปคิกมากระทืบข้อศอกอดโดนเตะเอาวะอุ้ยอัดแขนดรอปคิกเข้าไป เอาว่าจะบินบ้างก็โอ้โยบินบ่อยเอาเตือนเตือนตือนการโดดถีบเต็มเต็มเติมเตะเอาขึ้นมาเตะจับบีดมาลัสเล็กสวีปกระโดดเล็กดอกใส่แบบต่อเนื่องมูนเซาด้วย จุกแล้วค่ะเอาหลบได้เจ็บขาเลยอีโอ e จับแซนฟเสริมแรงดรอปคิกมาดึงขึ้นมาแทงเขา่าอาปากจากเลยอุ้ยขึ้นเซนสามเฮ้ยหันมางี้มูนเสาสี่อุ้ยกดหนึ่งสอง สามเลยโอ้โหเดี๋ยวเนโอมิไปง่ายจังวะเฮ้ยดอกเดียวแพ้เลยเหรอไม่องไม่อืดเลยเหรอพีโอบอกก็ช่วยไม่ได้ค่ะชนะค่ะสุโก้ยกลับบ้านไปเลยเธอเราจะคำมปาย ฉลองเป็นงเนี่ยบินอย่างชาญฉลาดต้องแบบนี้